เดี๋ยวผมชวนคุณดอเลาะเข้ามาคุยกับคุณหมอนิดนึงนะครับอยู่นราธิวาสลองฟังเสียงดูนะครับว่าเขาต้องการอะไรอย่างไรนะครับคุณดอเลาะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีคุณดอเลาะค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมครับ
ค่ะ
คุณดอเลาะอยู่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมู่ที่ 4นะครับ
ตำบล
ตำบลลำพู อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับ
อำเภอ เมืองนราธิวาสนะครับ มีใครติดเชื้อที่บ้านล่ะครับ
ที่บ้านติด6 คนนะครับผู้ใหญ่ 2เด็ก
6
4นะครับ
ติดนี่เราตรวจที่ไหนตรวจด้วย ATK
ตรวจที่โรงพยาบาลนราธิวาสโรงพยาบาลจังหวัด
ตรวจที่โรงพยาบาล
แล้วให้กักตัวที่บ้านนะครับ
แล้วกักที่บ้านนะ
ครับ
หมายถึงทางโรงพยาบาลบอกให้เรามากักตัวที่บ้านหรือยังไงหรือเรากักเอง
ครับ ไม่ทางโรงพยาบาลเขาพอตรวจติดเชื้อ6 คนแล้วก็ให้มากักตัวที่บ้าน แล้วไปตรวจวันนั้นวันที่ 12 ตุลา
ครับ
แล้วก็ ทางอนามัยเขาโทรมาถาม แต่ ให้ถามว่า ทางโรงพยาบาลก็โทรไปอนามัยให้โทรถามแล้วทางอนามัยเขาโทรถามและถามที่บ้านน่ะ ว่าคนติดกี่คนอะไร
ครับ
แล้วเขาไม่เคยมาตรวจเลยนะ แล้วให้เขาบอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลสนามมันเต็มครับ
อืม โรงพยาบาลที่ไปตรวจก็เต็มสนามก็เต็มต้องกักที่บ้านแล้วให้เรากักตัวอยู่ที่บ้านทั้ง6คนแล้วอาการทั้ง6คนเป็นอย่างไรบ้างหนักเบาขนาดไหน
แล้วก็ไม่มาตรวจเลยให้กักตัวอยู่ในบ้าน ตอนนี้ยังชั่วหน่อยแล้วแต่น่าเสียดายว่าพอกักตัวแล้วอนามัยไม่เคยมาถามข่าวเลย เพียงแค่บอกว่าโรงพยาบาลสนามเต็มยาทั้งเม็ดก็ไม่มีให้
อื
อาหารก็
ม
ไม่มาส่งทั้งมื้อหนึ่งตั้งแต่วันที่ 12 7 วันแล้วอ่ะตอนนี้
อืม เอาแล้วกักตัวที่บ้านแล้วอยู่ยังไงมันหายมันดีขึ้นได้ยังไงเอาอะไรกินล่ะรักษาล่ะครับถ้างั้น
ค่ะ
ก็ คนข้างบ้านน่ะช่วยไปซื้อของให้เพราะว่าคนที่อยู่ในบ้านไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับ
อืม
แล้วเชื้อบังเอิญว่าเชื้อไม่แรงใช่ไหม
เชื้อใช้ได้นะ บางทีผู้ใหญ่อ่ะเชื้อมันแรงหน่อยแต่เด็กมันยังชั่วหน่อยเชื้อไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
อืม
แต่เสียดายว่าทางอนามัยไม่เคยมา โทรแค่บอกว่าจะไปรับโรงพยาบาลสนามเต็มไปรับไม่ได้ แต่คนป่วยให้กักตัวอยู่ที่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหน
อืม
แล้วยาทั้งเม็ดก็ไม่เคยให้มาเลย
อื
อาหารก็ไม่เคยส่งให้ทั้งมื้อเลย7
ม
วันแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าเขามาตรวจให้ก็ดีหน่อยว่าคนที่หายก็หายแต่นี่ไม่แค่บอกว่าโรงพยาบาลสนามว่างเมื่อไหร่ไปรับ แค่นั้นแหละ
อืม
ซึ่งก็ไม่ว่างที่จะมารับเรา
ไม่เขาบอกโรงพยาบาลสนามเต็มให้กักตัวอยู่ที่บ้านก่อน
เข้าใจ
แล้วยา
นั่นนะซึ่งก็โรงพยาบาลสนามก็คือไม่ว่างก็ไม่ได้มารับเราไปทั้ง6คนเราก็อยู่ที่บ้านมาตลอดตั้งแต่12ที่ตรวจพบจนกระทั่งบัดนี้19แล้วยังอยู่บ้านอยู่เลย
ใช่ค่ะผ่านมาหลายวันแล้วเออ ค่ะ 12 อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับอยู่บ้านอยู่เลยครับ
อ๋อ
ยาทั้งเม็ดก็ไม่ให้เลยนะยาเม็ดเดียวก็ไม่ให้
ดีครับพี่ พี่ดอ พี่ดอเลาะพี่ดอเลาะบางฟังแป๊บเดียวนะ
ครับ
ค่ะ
นี่กำลังคุยกับคุณหมอจเด็จนะครับนี่แหละครับข้อมูลแบบนี้เป็นข้อมูลที่เราต้องการที่จะมาปรับมาทวนกัน
ครับ
อืม
ว่าเราจะเอากันยังไงเชิญครับคุณหมอครับฟังตรงนี้แล้วเนี่ยช่องว่างช่องโหว่แล้วเราจะเติมจะเพิ่มตรงไหนยังไงครับคุณหมอครับ
ครับผมก็ถ้าฟังดูตอนนี้คือถ้าทางหน่วยบริการเนี่ยตัดสินใจให้ผู้ป่วยเนี่ยซึ่งอาจจะมีความพร้อมเนื่องจากทั้งครอบครัวติด6คนเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยจริงๆจะต้องมีบริการไปให้นะครับอย่างเช่นมีการโทรศัพท์หรือใช้วิดีโอคอลวันละ2ครั้งขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นะครับ
ครับ
วันละ2ครั้งมีอาหารไปให้นะครับวันละ3มื้อแล้วก็มีอุปกรณ์ที่จะวัดว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่หลักๆก็เครื่องวัดอุณหภูมิกับเครื่องวัดออกซิเจนนะครับแล้วก็ยาถ้าจำเป็นโดยเฉพาะยิ่งถ้าเริ่มมีอาการที่เมื่อกี้คุณดอลลอบอกว่ารู้สึกว่าผู้ใหญ่จะมีแรงกว่าคำว่าแรงกว่าจะมีอาการมากกว่าเนี่ยจริงๆก็ควรจะต้องมีการพิจารณาให้ยาซึ่งยาตอนนี้ที่เราใช้อยู่ก็มียาฟ้าทลายโจรกับฟาวิพิราเวียที่อาจเป็น
ค่ะ
ใช้กันอยู่นะครับตรงนี้อาจจะต้องมีการถ้าในเชิง
ค่ะ
นโยบายคงต้องมีการซักซ้อมกับหน่วยบริการในพื้นที่ผมเข้าใจว่าพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเท่าที่ทราบข้อมูลว่าไม่ค่อยเหมาะในการทำ
อืม
home isolation แต่ว่าบางครั้งเมื่อมีความจำเป็นถึงจุดหนึ่งที่เมื่อกี้เราฟังแล้วเนี่ยข้อมูลคือโรงพยาบาลสนามเต็มแล้วเนี่ยผม
ค่ะ
ครับ
ยังคิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องประสานกับพื้นที่ผมด้วยนะฮะว่าอาจจะซักซ้อมหน่วยบริการรพสตรพชรพททั่วทั้งหมดเนี่ยว่า ถ้าเราจะจัด Home Isolation เนื่องจากว่าโรงพยาบาลสนามไม่มีแล้วเนี่ยอย่างน้อยต้องมีบริการอะไรอย่างไรสบช.เราก็มีกติกาของเราในการที่จะสนับสนุนงบประมาณลงไปนะครับแต่เข้าใจนะครับว่าบางทีงบประมาณอย่างเดียวก็อาจจะไม่ใช่ก็ต้องดูความพร้อมของระบบบริการด้วยซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขท่านก็คงจะมีนโยบายอยู่เดี๋ยวจะให้ทาง
ครับ
พื้นที่ประสานกับท่านผู้ตรวจหรือว่าถ้าอาจจะมีความจำเป็นต้องซักซ้อมความเข้าใจในเรื่องการปฏิบัติก็อาจจะต้องช่วยกันดูตรงนี้อีกนิดนึงทางคุณดอลเลาะก็บอกเราเองว่าอยู่มา7วันเนี่ยจริงๆท่านจะอยู่ได้เพียงแต่ว่าถ้าได้ระบบบริการเข้าไปดูแลให้เกิดความมั่นใจอย่างน้อยส่งยาเข้าไปก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาหารท่านก็พอได้ข้างบ้านช่วยได้เนี่ยจริงๆเหมาะกับสภาพพื้นที่ก็สามารถจะดูแลได้เพียงแต่ว่าอาจจะยังเดี๋ยวต้องดูว่าซักซ้อมนิดนึงว่าถ้าโรงพยาบาลสนามตอนนี้เต็มแล้วเนี่ยคงจะต้องเตรียมการทั้ง Home Isolation Community Isolation ไปด้วย ก็เดี๋ยวรับไปประเด็นว่าในเชิงนโยบายต้องไปขับเคลื่อนต่อครับผม
ค่ะ
อย่างสมมุติเนี่ยจะเป็นคุณดอเลาะหรือว่าจะเป็นท่านต่อไปกรณีที่พอตรวจและติดเชื้ออันนี้ก็ต้องโทร1330เพื่อเข้าระบบถูกไหมครับคุณหมอครับ
อืม
สามารถทำได้ครับแต่ต้องเรียนนะฮะเมื่อท่านพบว่าท่านเป็นบวกเนี่ยท่านทำได้หลายวิธีวิธีแรกที่สุดก็คือติดต่อยังสถานพยาบาลหรือหน่วยบริการใกล้บ้านเช่นคุณดอนล้อเนี่ยมีรพสตใกล้บ้านเนี่ยอันนี้ง่ายที่สุดถ้าติดต่อได้
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าติดต่อไม่ได้หรือว่าไม่ทราบจะดำเนินการยังไงเนี่ยขณะนี้1330เราก็เปิดบริการให้ท่านโทรมาและเราก็จะ ประสานเพื่อเอาท่านเข้าสู่ระบบให้ได้อย่างที่ผมเรียนนะครับการนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะเราจะต้องแยกกักตัวอะไรต่างๆเหล่านี้จริงๆรพ.สต.ก็ท่านได้ให้ข้อมูลแล้วว่าโรงพยาบาลสนามเต็มแต่เพียงแต่ว่าอาจจะผิดพลาดอย่างไรไม่ทราบทำให้การติดตามอาจจะช้าไปนิดนึงหรือว่าทางคุณดอลล้อให้ข้อมูลว่ายังไม่ได้รับการประสานเข้ามาเพราะงั้นเรา
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับว่าอาจจะจัดระบบยังไงเพื่ออย่างน้อยผู้ป่วยอยู่ที่บ้านได้รับการดูแลทุกแต่ละวันเพราะ6คนนี้จริงๆคุ้มค่ามากในการที่เราวิดีโอคอลหรือโทรศัพท์มาครั้งเดียวแล้วก็ถามอาการได้6คนเลยใช่ไหมฮะเพราะเข้าใจว่าทั้งครอบครัวคงติดหมดดังนั้นตรงนี้เป็นเรื่องของการซักซ้อมเพราะว่าพื้นที่ภาคใต้จะไม่คุ้นเคยกับการจัดระบบ
ครับ ครับ
Home Isolation Community หรืออย่างไรไม่ทราบนะครับเพราะที่ผ่านมาอาจจะ
ครับ
พยายามเน้นเรื่องโรงพยาบาลสนามหรือเข้าสู่โรงพยาบาลแต่ดูสถานการณ์ตอนนี้แล้วน่าจะต้องมีการเตรียม Home Isolation Community Isolation ไว้ด้วยครับ
ถ้าพื้นที่ไม่พร้อม
ค่ะ
ส่วนกลางช่วยได้ไหมท่านครับที่จะวิดีโอคอลตอบชาวบ้านตรงนี้ครับท่านนะ
ก็อันนี้เดี๋ยวต้องจริงๆตอนนี้เราเคยมีประสบการณ์ที่ให้ต่างพื้นที่เข้าไปช่วยและทางท่านปลัดท่านก็ให้นโยบายแล้วว่าทำได้แต่ขอให้หน่วยบริการเนี่ยเป็นผู้กำหนด
ครับ
และขอร้องขอความช่วยเหลือเข้ามาก่อนทางสปช.เราก็ยินดีสนับสนุนนะครับเพราะเราเป็นหน่วยสนับสนุนงบประมาณดังนั้นหน่วยใดที่จำเป็นจะเข้าไปช่วยเนี่ยเราก็สนับสนุนไปยังพื้นที่ได้อยู่แล้วอันนี้อยากจะให้เป็นบทบาทของทางหน่วยบริการในพื้นที่ก่อนผมเข้าใจว่าถ้าทางนราธิวาสในอำเภอหรือรพสตนั้นเนี่ยค่อนข้างจะตึงมากแล้วก็บุคลากรไม่พอทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งผมเข้าใจว่าต่างจังหวัดนี้จะง่ายกว่านะครับเพราะว่าท่านเป็นหน่วยงานเดียวท่านร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยอำเภอตำบลข้างเคียงก็ยินดีจะมาช่วยหรือพร้อมจะมาช่วยส่วนสปช.
อืม ครับ ครับ
เราเองเราก็ยินดีนะครับในการที่จะสนับสนุนทั้งกลไกหรือทักซ้อมความเข้าใจงบประมาณต่างๆที่จะตามกติกาเราแต่ไงก็จะรับประเด็นนี้นะครับเพื่อให้พื้นที่ได้ลองประสานดูว่ามีประเด็นถึงความไม่พร้อมหรือว่าขาดแคลนตรงไหนซึ่งก็จะได้เสริมช่วยกันเสริมเข้าไปครับผม
ครับ อย่างน้อยเขาควรจะต้องได้ยาจากรพสต
อืม
ควรจะมีการประเมินเพียงแต่ตอนนี้เราฟังจากคุณดอเลาะท่านเดียวใช่ไหมฮะเราก็ยังไม่ทราบ
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าทางรพส.อันนี้ก็ต้อง ฟังแล้วรับเป็นข้อมูลก่อนอย่างแต่โดยหลักการเนี่ยการที่ผู้ป่วยอยู่ที่บ้านเนี่ยต้องได้รับการดูแลนะครับดัง
ครับ
ค่ะ
นั้นเราอาจจะรับเป็นข้อมูลก่อนเพื่อดูในพื้นที่อย่างไรอะไรอย่างไรแล้วก็อาจจะถามดูรพสต.ว่าได้บันทึกเข้ามาหรือยังแล้วก็ติดตรงไหนอย่างไรจะเข้าไปเสริมอย่างไรยังไม่อยากให้มองว่าเป็นเพราะไม่ได้ดูแลหรืออะไรทั้งหมดนะครับเพราะบางทีเราเดี๋ยวขอดูข้อมูลอีกนิดนึงก่อนว่าเกิดประเด็นปัญหาอะไรบางทีชื่อหลุดหรือว่าบางทีเกิดความขัดข้องตรงไหนอะไรยังไงนะครับแต่รับประเด็นไว้ว่า
ครับ คุณ ครับ
คนอยู่บ้านก็สมควรจะต้องได้รับการดูแลนะครับ
คุณดอเลาะครับ
ครับ
ได้ติดต่อกับรพสตไหมครับเราได้ติดต่อโดยตรงไหมก็จะมียามาให้ไหมได้คุยกันบ้างไหมครับ
อ๋อทางอนามัยเขาโทรมาคุยบ่อยแต่เขาไม่เคยเข้ามาดูแลเลยครับ
โทรมาคุยอยู่
ก็ต้องแล้วอสมมาไหม
อสมก็ ตรงนั้นอสมมันติดโควิดด้วยแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลเสีย
อสบติดโควิดซะอีก
อืม
ก็อย่างน้อยถ้าคุณเข้าระบบแล้วเนี่ยก็ต้องได้ยาก็ต้องขอยาเขาก่อนนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณหมอได้ทราบปัญหาตรงนี้แล้วแต่ว่าเฉพาะของคุณดอเลาะตอนนี้
ประเมินอาการอืมค่ะ
อาการก็ดูจะดีขึ้นตามลำดับนะครับลองติดต่อรพสตดูสิครับว่าจะจ่ายยาอย่างน้อยก็ฟ้าทลายโจรนะถ้าอาการไม่มากก็ฟ้าทลายโจร
ผู้ใหญ่2 คน เด็ก 4 คน ค่ะ
หนักขึ้นมาก็ต้องเป็นฟาวิอันนี้ตาม step เขาตามขั้นตอนเขาอยู่แล้วนะคุณดอเลาะลองติดต่อตรงนั้นเพิ่มเติมอีกทีนะ
ติดต่อที่ไหนที่อนามัยเลยครับ
อนามัยใช่ครับอนามัยเพราะอนามัยนั้นรับลูกมาจากโรงพยาบาลที่เราไปตรวจ
ค่ะ อืม
ครับครับ
ที่จังหวัดใช่ไหม
ครับครับ
เพราะว่าเขาระบบส่งต่อมาที่ท้องถิ่นนะครับปัญหารอยต่อก็คืออสมเราติดโควิดก็เลยไม่มีใครมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ลงพื้นที่ไม่ได้เนาะ
ครับ
นะพี่ดอเลาะนะเพราะว่านราธิวาสนี้ก็หนักเหมือนกันนะติดกันอยู่เยอะเหมือนกัน
ครับ
อืม
แล้วมีอะไรพี่โทรมาให้ข้อมูลกับเรานะช่วยกันแก้ปัญหานะ
ครับผม ครับครับเดี๋ยวถ้าอย่างไงผมก็ติดต่อคุณถนอมอีกนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม คุณ
อืม
สวัสดีครับ